ไม่มีทุนจะสร้างชีวิตได้อย่างไร คลิปนี้มีคำตอบค่ะ หลายๆ คนอาจจะกำลังสับสนและคิดว่าคนมีทุนเท่านั้นถึงจะได้เปรียบนะ คนธรรมดา คนที่ไม่มีเงิน เสียเปรียบทำอะไรก็ไม่ได้อยู่แล้ว จริงๆแล้วไม่ใช่เลยค่ะ วันนี้ถึงแม้ว่าเราไม่ได้มีทุนนะ แต่ก็ไม่ได้มีใครห้ามเราที่จะเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเอง แล้วก็นำตัวเองไปสู่เป้าหมายของตัวเองได้นี่ โดยเฉพาะในโลกปัจจุบันเนี้ยค่ะ ข้อมูลข่าวสารของเราเราสามารถแค่คลิกอินเทอร์เน็ตก็รู้ได้ทุกเรื่องที่เราอยากรู้ละ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้ถ้าเราอยากจะเป็นคนขายของออนไลน์เนี่ยแล้วเราไม่รู้วิธีการขายของออนไลน์ เราหาข้อมูลจนเราเกิดความมั่นใจก่อนก็ได้ค่ะ ดังนั้นพอเราเกิดความมั่นใจแล้วเราก็สามารถที่จะ pre-order โดยที่เรายังไม่ต้องใช้เงินเลยก็ได้ค่ะ หรือแม้กระทั่งว่าคุณจะเปิดร้านอาหารบางสิ่งบางอย่าง จะเปิดร้านอาหาร หรือจะเปิดร้านหนังสือ หรือจะทำบางสิ่งบางอย่าง เราก็สามารถขายไอเดียกลางอากาศ ให้กับกลุ่มลูกค้าของเราก่อนได้ เพราะตอนนี้มันเป็นโลกออนไลน์แล้วค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องมีหน้าร้านหรูๆอีกต่อไป แต่เราสามารถขายไอเดีย และแบ่งปันประสบการณ์ต่างๆ และถ้าเกิดมีคนสนใจที่จะสั่งซื้อสินค้ากับเรา เราค่อยทำที่หลังก็ยังได้ค่ะ ยกตัวอย่างชีวิตจริงของตัวเองเลยแล้วกันนะคะ อย่างครูสีตาเนี่ย ตอนเริ่มต้นเนี่ยไม่ได้ใช้ทุนเหมือนกันเพราะว่าไม่มีทุนนะคะ แต่ว่าโพสต์สินค้านะคะ โพสต์รูปสินค้าบน Facebook แล้วก็ขายไอเดียว่าเนี่ยใครอยากจะร่วมงานกับเรา เรารับตัวแทนภาคเนาะไม่กี่คนนะ ถ้าใครอยากร่วมงานกับเรามาบุกเบิกรุ่นเดียวกัน ก็ inbox มาพูดคุยว่าชอบเหมือนกันหรือเปล่า ปรากฏว่าลูกค้านะคะ หรือว่าตัวแทนเนี่ยก็ให้ความสนใจเยอะมาก ซึ่งตอนนั้นเรายังไม่มีสินค้าเลยสักชิ้นนะ หลังจากนั้นพอเราเปิด pre-order เราก็ระบุกับลูกค้าไปเลยว่า เราจะทำการจัดส่งสินค้าหลังจากที่ลูกค้าสั่ง pre-order นะ คือมัดจำแค่ครึ่งหนึ่งก่อน หลังจากนั้นเราจะจัดส่งให้ และเราก็เอาเงินของลูกค้าที่มัดจำเนี่ยไปจ้างผลิตไปสั่งผลิตนะคะ และหลังจากนั้นเราก็ส่งของให้กับลูกค้า เรียกว่านั่นคือประสบการณ์ที่ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะว่า บางครั้งถ้าเราศึกษาข้อมูลจนมั่นใจแล้ว แล้วเราเอาไอเดียเราออกมาสู่โลกออนไลน์เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่เราสามารถสร้างรายได้ได้และเริ่มต้นได้แม้เราไม่มีทุน แต่เราจะต้องรู้ลึกรู้จริงในสิ่งที่เราทำนะคะ แล้วก็หาคนที่เขามีความสนใจคล้ายๆกันกับเรา และที่สำคัญค่ะอย่าลืมว่าสิ่งที่เราทำนั้นเนี่ยให้ประโยชน์อะไรกับผู้คนค่ะ คลิปดีๆมีประโยชน์ในการเปลี่ยนแปลงตัวเองและสร้างชีวิตของครูสิตามีเยอะมากเพราะครูเองไม่ได้เริ่มต้นจากคนมีเงินนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนความคิดชีวิตก็เลยเปลี่ยนลองไป search ดูด้านล่างค่ะ